ทำไมแต่
เดียวเบิร์ดมาจุกกินซ้
กะยา
มะม่วงนะมัน
บ่มังหอยเอาย่างอยู่
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคน
ไปดังไฟนะยาย ต้มมะฮอยกินกับตำบักหุ่ง
มาได้เป็นคอ
อันนี้ทิพย์แล้ว
ถิ่นบ้าว่าเสร็จตู้เย็นไว้
เอาเดินเลย
ห้อยคมนะเว้ย
กินข้าว
อ่า
ขอซุปพอดี
เอากินข้าว
ดีเลยกัน
ไปตกหอยมันกินกินกับตำบักหุ่ง
มันต้องเมื่อนะฮะมันที่แตกเขาแรงอยู่แหละ
รถเป็นยังนะ
อืม บ่มามาบอกห่วง
เข้ามาเฮ้ยมา
ซื้อมาแต่ห้างนะขายปลาเผาเนี่ย สุกลูกแปดพัน
ขายกะเพรา
เฮ้ย นิ่งขนาด ขายหอยแครงขายปลาหมึก
อืม
โอ้ย
หนาแต่ตัวซ้อนน่ะ
มันคือที่นั่นแน่ๆเฮียแล้ว
น้อยเอิ้นปลาลุงมากินหน่อยไหมลอย
น่ะที่ทำคนเรา
กินสมน้ำนูหน่อยเด้อปลาลุง กินสมน้ำนั่งเมคาลาเด้อ
ที่ทำคนเราขนาดที่เคียงกับคนเพื่อเพื่อเลย
อย่าเอามือลงขี้ไกลพี่เขา
มาตาเมื่อน่ะบ่
ที่จะไม่ช่วยเลย
เอาอีดอมมาห้ามเขียนมาบ่นี่นะ
เข้ามาแล้วแม่เจ้าของมะม่วง
อืมหมดอยากสบายดีพี่น้อง
เจ้าของมะม่วงพี่น้อง
เดี๋ยวมาใหม่ลงเอาออกมาหน่อย
ไอ้เสนอข่าวไม่เจ้าไม่ใช่
อย่านั่งข้างๆเนี่ยขอไป
เอาไม่ได้
ไปบอกข้างเขาก็ได้บอก
ป้าเราหนึ่งเลยแล้วลงไป
โอ้มันห่างไว้มันลงบักม่วง
อ่า
มีหมากเดือนมองมอง
อืม สามหมาก
มาดูไปสาย
สามหมากแปดพัน
ฮะ
มาทำให้กินหน่วยหนึ่ง
กลับบ้าน
แล้วมาถ่ายกินทะเลงเลย
ถึงมาแล้ว ขอบใจเด้อเอาขี่รถคันนี้ประมาณหมดสัน
ถ่ายกินทะเลกับมือ
ขอบใจขอบใจสุขุทุกคนที่ไปตักน้ำซอยแล้วก็มากินเด้อ
ขอบใจที่ไปตักน้ำมาไว้กิน
<laughs> มากินเด้อมากินเด้อน้ำนะฉันบ่หมดได้ <laughs> ไปไปนะต้องกินกูคน
โอ้มาแล้วเสือจะมาสิลงนู่นดิเนาะอยากกินแห้งๆอยากจะกินแล้วมันสวย
จักแล้วว่าคิดน้อยคิดใหญ่อยู่
นั่งซื้อน้ำขวดมากินอยู่ใน
ตักมาบ่บ่มีไผอยากกินพี่น้อง
เพิ่นก็กิน เสียตู้เย็นหน่อยเนี่ย อยู่ใน
ซื้อมาเป็นปีเลยยังบ่ได้เสียบ เที่ยวแต่ไข่จักไข่หาหยัง แม่นมันลักตายแล้วก็บ่จัก
โอ้ถ่ายบุแคนนะลูก
เข้ามาแล้วแม่ดุย
ดุยใส่บอกไปแล้วอันนี้ก็ได้
เอออันลุง ดุยมาเลยเนาะ
แก้ผูกแกนให้ย้อนไปร้านจะ
แม่เอารถไล่มือแล้ว
อย่างเงี้ย
ยายังเลย
อย่ามา กับบักวัดบอกกับไอ้วัด
บ่ชื่อนะ
เออล่ะกับไอ้วัด
ชื่อบ่บ่คือเดี๋ยววัดเวิดเวิดเวิด
แม่วาสนา หยามา ร้านเมฆลา
จันดา
เพราะ
อ้า โอ้ย
มีแต่สระอาบ่
อืม
มีแต่สระอา
เปลี่ยนชื่อแล้วบ่แม่เพิ่นน่ะ วาสนาเพิ่นน่ะ
มีแต่สระอาหมดเลยสี่คน
บุดาเป็นคนผ่า
เมฆลาเพิ่นน่ะ
อ่า
ที่สุด ธรรมดาแหละ
ตาไปใส่บอก
จบเนี่ย เป็นเด้
เอ้า มันบอกของปันดา
หนุ่มๆเขาก็เมื่อหมดแล้วพี่น้อง ยังเหลือแต่เบาลุง
ลุงเออล้างหน้ามันเลยเนาะ
ใคร
แหละลากไปกินน้ำจี้เลย
<laughs>
กินน้ำอนามัยบ่
เออกินน้ำมันนี่ก็กิน
น้ำสามบ่ กินน้ำยังอยู่นั่น
น้ำน้ำไม้มาน้ำกากไก่
เอามือก็ได้ว่าให้กัน กินช่วยกัน
ชิ้นทางขึ้นนะง่ายๆบ่
ทางนะป้า
ทางขึ้นนะ
นี่นะเออมันสิยากหยังเนาะเอ้ย
เขาไปใน
บ่ได้ยาก
อ่ะ
เขาไปในเฮือนยายเต๋อเลยบ่
เออทำกูนะเออเข้าในเฮือนแม่เฒ่าเลย
เราเราค่าหัวบ่
มึงจะไปตั้งเมื่อไหร่
อ่า
อืมเบิ่งถามซื่อๆ
เอา
<laughs> คันเราสิไปตาแกนั่นนี่มากินก็ได้
บ่แม่นมองแทงว่าอยากไปซื้อเครื่องเขาแถวนั้น
เออ
ไปถาม
เข้าในเฮือนเรานั่นแล้ว ง่าย
เรื่องพ่อใหญ่พายเรากูได้เอาบอก
มัน
ลุงตุ้ยบ่แม่นบ่
อ่ะ
อัดคนละครึ่งกับเจ้าของรถเขา
เรื่องเขาบักดำมันได้สาย
ได้ย่างบ่ยังเขาบอกดำ
ก็สิยังแต่ว่า
ใครสิเอา
อันนี้ที่
ของกูว่ากูสิเอาแล้วมันก็
นอกจาก
ว่ากูได้เอาแล้วจังหวะมัน
บ่ฮู้
บอก
บางทีก็แม่นเขาลุงตู่บ่จักแหล้วคันหรือว่าเขาขายหรือหยังแล้วบ่ฮู้เว้ย
จังว่าโอ้บ่ได้โทรหามันเนาะ
บ่ได้แชตไปถามหมอเว้ยแต่กี้ว่าสิเอาแล้วบ่ได้เอาแล้วก็บ่
ให้เขาไปอัดไว้เลย
บ่ได้เหลียวเบิ่งจักกองข้าวเขาอยู่ทางใด
จะกองเครื่องอยู่ทางใดบ่เห็นนะ
อือ
ไปหางัวมือใดก็ได้
แต่เก่าจะอยู่ในเดินอันนี้คือเหลียวหากองเฟืองบ่เห็น
เดี๋ยวเขาเอาไปแล้ว
โทรไปทางบักดำ
แล้ว
ชุ
โทรไปทางลูก
เขาบ่เอาพี่
ลุงโทรดูหาลุง
ยังเอ่ย
มันก็สิยัง
คือบ่เห็นเด้คือว่าข้อยไปหางัวจักแล้วบ่ได้สังเกตคัก
เขาบอกเขา บ่ทันว่าบ่เอา
ยังบ่ได้ตัดสินใจ
เอาเลยสิเอาคันมีไปเอาเลย
เออไปเอาเลยไป
ขายกอง ขาย
ไป
แล้วเขาก็ไปอัดเอา เอา
ว่าเออว่าอยากเสียเงินก็คนละครึ่งคือเขาอัดน่ะเนาะ รถน้อยอะ
เอา มันคือผมมาครับ
ก็หักตาย
เข้าโรงเรียน
ยันว่าง ว่าง โทรไปว่า
โทรหาไอ้ซุยก่อน กูบอกให้เอามากินด่วน
เอายังมากิน
มันก็สั่งขอหลักเลย
<laughs>
ดูได้มานะมาแต่หัวมัน เดี๋ยวก็จะลงมา
ผู้ใดลงมาแต่ทางชีสว่างผู้ใด
โอ้มาแบบของเลย
กายมันน่ะ แต่คือบ่เห็นมีหยังในรถในราง
คิดว่ามอมี
พี่น้องฟังไป
หลุดเวียเจ็บ
ตอนนี้ยายกำลังเปลี่ยนตบหอย
เอาเนี่ย เขาไล่ว่ะ
จักจักมันคายขี้หรือหยังหอยก็ได้
เขาก็มากันร้ายเจ๊ดำยังไปอุ่น
หืม เนี่ย
ยาย
หิวน้ำบ่จัก
กินน้ำ
มากมาก
ใครวะโอ้ยโอ้ย
อย่าคือเสียงอันดาวเรือง
ให้หลับซ้ายกูนะโอ้ยบ่เต็มบาทมึงเอ้ย
<laughs> พาพี่น้องพาไปเบิ่งเพิ่นทางในเนาะมาเบิ่งพี่น้องแม่บ่ลุงเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยัง
เรื่องแล้วมึงได้ยังบาท
ล่างหอยต้ม
ยาย ล้างหอยต้ม
แม่
อ่าหอยขมเนาะ
แม่
มื้อนี้คือกินแต่หอยกันแท้เนาะนี่พี่น้องล้างหอยหอยอันนั้นมีหัวเดียว
หอยคมหอยโง่ อืม
แต่อันนั้นมีแต่หอยจูบหอยขมเมนูหอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินแต่หอยอย่างเดียว
ช่วยเขากัน
ข้าวสุกแล้ว
ด้วย
อืมข้าวข้าวข้าวพี่น้องหอมห่วยๆเลยข้าวใหม่เรานี่ป๊าดป้าอุ่นข้าวเย็นนำเต็มเลยเพียบเลยพี่น้อง
ไปตามคำสั่งข้างมา
ไปตวดๆเลย
ใช้เจใช้แดดนั่น
เออบอกบอกบอกเขาเจ้า
ใช้น้ำจ้า
เฒ่าเขาพี่น้อง
หาให้เจใช้แดด
มาเบิ่งดอกไม้พี่น้องมื้อนี้ยังบ่ได้ปลูกเนาะมื้ออื่นเขาลุงเพิ่นสิไปซื้อดอกไม้มากับน้องสลาสิไปซื้ออยู่ตลาดดอกไม้เลยบัดนี้เพิ่นสิซื้อมาปลูกให้มันเต็มเลยแถวนี้ทั้งกระถางทั้งดอกไม้เนาะดอกไม้ก็ได้ยินว่าเบี้ยละก้าหนึ่งแล้วนะต้นหนึ่งก้าหนึ่งนะร้อยห้าสิบขึ้นไปว่าซั่นก้าน้อยๆเบี้ยน้อยๆนะพี่น้องร้อยห้าสิบขึ้นไปมื้ออื่นเขาลุงสิไปซื้อมากับน้องสลานี่เขยหล่าสิได้อยู่ผู้เดียวมื้ออื่นอันนี้เราไปหาแล้วมันบ่มีแถวบ้านนี่มันมีแต่ว่านเราสิเราสิปลูกว่านบ่ได้เนาะเราสิปลูกได้แต่ดอกไม้ก็เลยสิไปซื้อเอาอยู่กับเมืองเลยอยู่หม้องเขาเจ้าขายตลาดเลยเนาะเอออยากก็ไปซื้อกินโลดแหล้วซื้อเผลออยู่ไสไปซื้อเอาโลดสิซื้อดอกหยังแหน่เฮ้ย
เจ๊เป็นว่าดอกวาสนาเนาะมันสุก
อ้าวดอกวาสนามันเป็นว่านเนาะ
โอ้มันเป็นต้น
ไผเว้าน่ะบัดเขาคันข้อยเว้าข้อยเว้าไปใน Google มันก็คือว่าว่าน
ไม่เบิ่งมันไม่เป็นต้น
ว่านว่านสนาเพราะว่าว่านดอกสนาอิหยังนี่ล่ะกุหลาบหินเด้อแล้วก็ดอกมะลิอ้าวมันก็เป็นดอกน้อยๆคือว่า ดอกสีม่วงๆน้อยๆนั่นติกูละกูลันกูลันลามเห็น ซื้อมาจากสิบกว่าอย่างหมดประมาณ สองพันปลาย เบี้ยละร้อยห้าสิบขึ้น
โอ้เงินเนี่ย
บ่มี ซื้อทั้งกระถางมันพร้อม
ทางมันหมดที่ละต้นละเสียบ
บ่แล้วกระถางมันก็บ่แม่นสิซื้อเอาในห้างมาซื้อเอาหม้องใหม่หม้องเขาขายกระถางโดยเฉพาะเด้มันจั่งถูกบ่แม่นซื้อผู้กระถางพร้อมในนั้นโจมมา
ยามบ่มีกระทางยาง
บ่แม่น ก็มาซื้อเอาอยู่ปากซอง มันจะงาม
เนี่ยนะ
โอ้ย โอ้ย เรียนให้มันสุดเลยแล้วเราก็สิอ้อมทั้งอันสิเรือนทั้งกระไดพร้อมพี่น้องแล้วแถวนี้ก็ให้มันสุด สุดแล้วก็สิประมาณอันนี้ก็สิพู้นแหล้วคันมันหลายก็สิเอาไปฮอดพู้นให้มันอ้อมแต่ค่านี้นะหม้องอันนี้ให้มันอ้อมไปหมดเลยเนาะแต่ก็ว่านดาวเรือง ดาวเรืองนี่มันสิออกให้อยู่บ่มันก็ดินคือแจบคักแจบแน่แท้
อ๋อ
ออกบ่หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ให้อันนั้นเนาะให้เทกันสาดเพิ่นว่าแนวนี้มันไม่สวยว่าซั่นให้เทกันสาดจอดเลยจั่งตั้งเอาเพิ่นว่าให้เทกันสาดเพิ่นว่ามันจั่งสวยว่าซั่นเอาแต่เราว่าสิปะไว้ในนี้
ที่ดอกไม้ที่บังเนี่ย
อ่ะเอาดอกไม้มาตั้ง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 บังเอา
ไอ้เผือกว่างแล้วเผือกให้พ่อย่ามบ้านนะเผือกเนอะ
เนาะมื้ออื่นก็เรื่องของเรื่องนะน้องสลาเขาลุงแล้วก็น้องมินนี่เพิ่นสิไปหาอั่นหลานชายพี่น้องแล้วก็เลยสิซื้อดอกไม้พร้อมเพิ่นสิไปหาหลานชายจักยังบ่รู้จักชื่อจักจักชื่อแนวใดลูกลุง เกิดเกิดมื้อดีเด้มื้อนี้วันที่วันศุกร์วันที่เท่าใดเอ่ยมื้อนี้วันที่สิบเนาะเดือนธันวา
มีคอมเมนต์มาบอกไว้ซื้อท่านว่า
ชื่อธันวาหรือบ่ธันน้องยังบ่จักชื่อเนาะแต่ว่า
ได้ไม่มีซื้อให้อ้ายว่าข้าววัด
<laughs> วัดไอ้วัดบ่
ได้ไหลข้าววัด
<laughs> รัดแล้วก็วัดแล้วบ่ชื่อง่ายๆแต่ว่าถือว่าเกิดมื้อเกิดเดือนดีเด้นี่เดือนธันวานี่เนาะเดือนเดือนธันวาเป็นเดือนดีแถมวันศุกร์อีกวันที่สิบ
เอ๊ะจนตาเหี่ย
เดือนธันวา
โอ้โหลูกก่อน
น้ำหนักน้ำหนักเท่าใดเฮ้ยน้ำหนักแรกคลอดนะ
สองโล
สองโลแปดบ่
สองโล
สองโลแปดพี่น้องเห็นลุงเพิ่นเอาลงคลิปแล้วก็เพิ่นโพสต์สูงใหญ่ว่าซั่นสูงใหญ่ก็สิสูงอยู่ดอกลุงละสูงแต่อันแต่เอื้อยก็ยังสูงเนาะ แต่เฮานะอาจสิเฮาน่ะบ่ได้ไปดอกบ่อาจดอกแต่เขาน้องสลาเพิ่นสิไป ไปต้อนรับขวัญหลานเจ้าสิเอาหยังเป็นของขวัญให้หลาน
นี่แหละ
<laughs> บ่มีแล้วบ่ตอบง่ายๆเลยบ่มีว่าซั่น
น้องสละยังบ่ฮู้เลยน้อง
ก็เลยบ่มีหยังไปให้บ่เล็กน้อยก็บ่มี
มีแต่หัวใจกับรอยยิ้ม
มีมีแต่หน้าตาที่สิไปหา
โอ้ยลูก
โอเคพี่น้องลาและขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ้อกันคลิปหน้า
กินน้ำนี่ล่ะ โอ้ยเห็นออกมาท้องเนาะ
สบายดี